สวัสดีฮะไปไปไปเถอะเราหลอน มีอะไร อยากกินแอปเปิ้ล <laughs> อยากกินแอปเปิ้ลหรือยังไงโอ้ไปเถอะไปเถอะนะนะนะสวัสดีจ้า สวัสดีฮะโอเคครับมันต้องการอะไรจากเราอ่ามันเข้าไปในฟาร์มของเราแล้วเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าไปข้างในเฮ้ยมันเข้าไปข้างในได้ไงเดี๋ยวมันมันมันไม่ bug ใช่ไหมเฮ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ทะเลกันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเริ่มหาแร่กันโอเคป่ะเพราะว่าจากครั้งก่อนนะฮะเราได้ทำเครื่องอ่าดักจับขยะในทะเลไปแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ฮะไอเทมทั้งหมดอยู่ในกล่องแห่งนี้ครับทาดาเห็นป่ะฮะมีของเต็มไปหมดเลยนะฮะกระทั่งอะไรเนี่ยหนูเศษซากหนูหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะได้ bone meal ได้ขยะแล้วก็ได้ปลามาด้วยนะฮะก็ดีฮะได้ redstone ด้วยก็ดีนะแต่ว่าเนาะคือแร่เนี่ยฮะเราต้องหาจากอะไรฮะเราจะต้องเอาพวกดินพวกทรายพวก gravel เนี่ยฮะไปร่อนถูกต้องป่ะฮะจากคลิปก่อนที่เราได้เลยจากคลิปก่อนไงที่เราได้บอกเอาไว้นะฮะโอเค มาดูสมุด quest นิดหนึ่งฮะนี่เราจะต้องทำไอ้เจ้าเครื่องอันนี้ฮะมันจะเป็นเครื่องร่อนแร่โอเคป่ะซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเครื่องแห่งนี้จะเป็นเครื่องหลักเลยในการปั๊มแร่ของเราอ่าฮะซึ่ง โอเคฮะมันจะต้องใช้น้ำเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ craft มันสักหน่อยแล้วกันฮะว่ามัน craft ยังไงมัน craft ยังไงต้องใช้แมวอะไรบ้างต้องใช้ไม้วิเศษต้องใช้ stone slab เอ่อหาอะไรเนี่ยเออทำไมของมันดูเยอะจังโอ้โหทำไมของมันดูเยอะจังโอเคคือเข้าใจไหมมันเป็นแบบที่ปั๊มแร่ของเราอะนะดังนั้นมันก็จะ craft ยากนิดนึงนะฮะเริ่มต้นจากอันนี้เลยฮะ fabric นะฮะไอ้เจ้าตะข่ายอันนี้โอเคครับตะข่ายนี้ทำยังไงทำแบบนี้ฮะเอาไอ้นี่ออกมาไอ้นี่ออกมาไอ้นี่ออกมาเหมือนเดิมโอเคฮะทำแบบนี้มากี่อันดีนะเอามาสักประมาณตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะฮะทำมาท่องแม่สี่ครับสี่หนึ่งสี่อ้าวอ๋อขอโทษ สี่หนึ่งสี่สี่สองอ่าสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองทำมาสักประมาณเท่านี้แล้วกันโอเคเท่าไหร่นะทำมาสามตะข่ายเออแล้วก็ทำแบบนี้อ่าอ่าโอเคครับได้มาสามอันแล้วทาดาแป๊บหนึ่งนะอันนี้มัน quest อะไรเนี่ยอันนี้มัน quest มันมันมันเหมือนเป็น quest เสริมเนาะ fabric แป๊บหนึ่งนะเอ้าเราก็มีแล้วนี่แล้วทำไมมันไม่ ping อ่ะเอ้าฮัลโหลอ๋ออ๋อ ping แล้ว ping แล้วมันช้าดูดีโอเคครับรับของรางวัลครับฮ่าฮ่านะฮะมันเป็น quest ย่อยๆอยู่ตรงนี้โอเคป่ะเขาบอกอยู่ว่าเนี่ยมันเป็น quest เขาเรียกว่าแบบทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ครับเป็น quest opinion อ่าฮะเอซึ่งมันก็กินตะข่ายเราไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องมานั่งทำตะข่ายเราเพิ่มเติมแล้วมันจะไปพอไหมเนี่ยฮัลโหลมันใช้เส้นเชือกเยอะเนาะอ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่โอเคฮะเอ่อขอทำตรงนี้แป๊บหนึ่งฮะปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดแป๊บหนึ่งนะปึ๊บปึ๊บโอเคครับทำมาอ่าฮะฮะแล้วก็ทำแบบนี้อ๋อฮะโอเคครับเราจะต้องมี stone slab ฮะซึ่ง stone slab ก็คือใช้ stone ธรรมดาใช่ป่ะฮะตรงนี้ฮะขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งฮะวิธีการที่เราจะหาหินเนี่ยฮะเราสามารถใช้น้ำมันวิเศษตาล่มซูชิเอาอีกแล้วน้ำมันวิเศษพอเนาะโอเคฮะซึ่งน้ำมันวิเศษอันนี้นะฮะมันทำได้ โดยการถ่านหมดอีกแล้วอู้ถ่านไม่พออะเรามีถ่านอีกไหมเนี่ยฮะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่พอเดี๋ยวขออนุญาตทำถ่านเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งเนี่ยไอ้น้ำมันอันเนี้ยเนี่ยไอ้ครูโชหายไปไหนแล้วล่ะผมอ่านถูกไหมเนี่ยเออมันหายไปไหนตึ๊ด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 เออเนี่ยฮะครูโชอันอ่านยังไงเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่เขาแบบเอาไว้แบบในการแบบทำความสะอาดหรืออะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็เป็นน้ำมันเรียกอะไรน้ำมันแก๊สเหรอน้ำมันก๊าซเหรอไม่รู้อะคือผมไม่รู้นะว่ามันภาษาไทยคืออะไรผมขอโทษเอาเป็นว่ามันคือน้ำมันวิเศษโอเคป่ะโอเคเราต้องการน้ำต้มด้วยฮะดังนั้นฮะเอาน้ำออกมาแบบไม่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 เอาน้ำออกมาแบบนี้อ๋อ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บเอาน้ำต้มแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าใส่ถ่านเข้าไปแป๊บหนึ่งเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะฮะถ่านของเรามันสามารถย่อยเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่าโอ้สุดยอด <laughs> มันย่อยเป็นแบบนี้ไงอย่างนี้ก็ดีดีฮะมันจะได้แบบประหยัดใช่ปะล่ะฮะอ่าฮะสุดยอดนะสุดยอดทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะตอนนี้อ่าฮะโอเคครับเราได้น้ำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะให้เราเอามาวางไว้แบบนี้ purify สรุปแล้วคำว่า purify แปลว่าอะไรคือคำว่า purify มันก็คือแบบน้ำกรองน้ำกลั่นน้ำที่มันบริสุทธิ์อะเข้าใจป่ะแล้วผมจะพูดภาษาไทยว่าอะไรดีอ่ะน้ำสะอาดโอเคครับน้ำสะอาดก็ได้เนาะเนาะเนาะเนื่องจากว่าโลกนี้มีแต่ทะเลเนี่ยฮะมันไม่มีลาวาโอเคป่ะคือลาวามันมีไหมมันก็มีแหละนะฮะแต่ว่ามันยังปั๊มไม่ได้อะเออมันมันมันเนี่ยเห็นป่ะฮะเราสามารถปั๊มลาวาได้แต่ว่าแบบมันอีกยาวนานนะเข้าใจไหมฮะแล้วเครื่องปั๊ม cobblestone generator ก็ไม่มีด้วยนะคือเครื่องปั๊ม cobblestone ไม่มีนะฮะน่าเศร้าดังนั้นเราก็จะต้องมานั่งปั๊ม cobblestone ด้วยวิธีแปลกๆนิดนึงโอเคฮะทำ item นี้แป๊บหนึ่งฮะ charcoal ช้างนะฮะแล้วเราก็โยนไปตรงนี้ตุ๋ยนะฮะโอเคครับมันก็จะกลายเป็นน้ำเขาเรียกอะไรนะเออน้ำมันวิเศษนั่นแหละฮะซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราเอาน้ำเนี่ยฮะแบบนี้นะฮะมาวางไว้แบบนี้แล้วพอเราจุดจะกรีแป๊บหนึ่งอยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดสมมติน้ำธรรมดากับไอ้เจ้าน้ำมันอันนี้ฮะมันชนกันมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเอ๊ะ โอ้โอเคครับน้ำหาย <laughs> โอเคฮะเทคนิคฝรั่งนะฮะคือเขาบอกว่าให้เอาน้ำเนี่ยฮะไปต้มก่อนโอเคเอาเอาน้ำไปต้มแบบนี้รอแป๊บหนึ่งฮะแล้วหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็จะเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะเราจะวางกันแบบนี้นิดนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็วางแบบนี้อ่านั่นแหละฮะแล้วหลังจากนั้นฮะพอเราทุบตรงกลางตัวเนี้ยฮะมันจะกลายเป็นหินเย้สุดยอดมันคือเครื่องปั๊ม cobblestone อะไรก็ไม่รู้นะฮะบางคนอาจจะบอกว่าแบบไหนอ่ะนี่มันคือเครื่องปั๊มหินไม่ใช่เหรอก็พอทุบเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็น cobblestone ป่ะเออนะฮะง่ายดีปึ๊ดปึ๊ดเห็นป่ะเราไม่ต้องบุกไปถึงข้างล่างเพราะอะไรฮะข้างล่างมันอันตรายคือที่ผ่านมาเนี่ยครับเวลาเราหา cobblestone เราหายังไงฮะเราก็จะต้องลงไปข้างล่างใช่ป่ะฮะซึ่งมันจะเอ๋สวัสดีฮะซึ่งข้างล่างอะเอ้ยตกใจ โอ้ยซึ่งข้างล่างเนี่ยฮะมันก็จะมีอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวใช่ป่ะฮะซึ่งเรายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่อะนะเออสวัสดีปลาโรมาปลาวานปลาวานปลาวานสวัสดีปลาวาน <laughs> มีอะไรฮัลโหล เอ่อตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยฮะเอ่อนายต้องการอะไรจากเราหรือเปล่าสวัสดีฮะโอ้คิดถึง เออแบบสวัสดีฮะสวัสดีฮะไปไปไปเถอะเราหลอน มีอะไรอยากกินแอปเปิล <laughs> อยากกินแอปเปิลหรือยังไงโอ้ไปเถอะไปเถอะนะนะนะโอเคสรุปฮะตรงเนี้ยฮะคือเครื่องปั๊มหินหลักของเราโอเคป่ะซึ่งอนาคตผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะปั๊มหินยังไงก็เนี่ยน่าจะเป็นวิธีเดียวแล้วล่ะฮะกลับมาเครื่องร่อนแร่ของเรากันต่อฮะมันไปถึงไหนแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งนะมันชื่อว่าอะไรนะเครื่องร่อนแร่ อยู่นะอยู่นี่โอเคครับนี่ฮะเครื่องร่อนแร่ของเราฮะเราจะต้องมี oak fence ใช่ป่ะฮะก็คือต้องมีรั้วไม้อ่ะจัดไปฮะเรามีรั้วไม้หรือเปล่ารู้สึกคุ้นๆนะฮะว่าเราเคยมีอ่ะแต่โอ้มีอันเดียวไม่พอฮะไม่พอเราต้อง craft เพิ่มแป๊บหนึ่งฮะเหมือนเดิม fence ตรงนี้อ่าฮะโอเค เราต้องการอะไรฮะเราต้องการไม้วิเศษนะฮะ treated wood ไม้วิเศษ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 มีเปล่าไม้วิเศษไม้มีเอ้ยมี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 เอ้ยผมรำคาญปลาวาฬจังเลยเนี่ยมันต้องการอะไรจากสังคมเนี่ยฮัลโหลสวัสดี นายต้องการอะไรเนี่ยคือเขา มันคงไม่กินมนุษย์ใช่ไหมไอ้เจ้าปลาอันนี้นะฮะเออสวัสดีฮะคือ เพื่อ มาทำไมมาทำไมก็ไปบ้านนะ ขึ้นมาเฮ้ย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 เราไม่เป็นฮะโอเคฮะเราจะ craft ได้ยังไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับขาดอะไรอีกฮะขาด wood โอ้โห wooden gear อ่ะโอเคครับทำมาแบบนี้อ่ะขาดไอ้ อะไรเนี่ยโอเคครับมันจะต้องใช้ treated wood fence ด้วยเออขี้เกียจจังเลยโอเคฮะเหมือนเดิมฮะเราจะทำ charcoal ช้างแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็ปลาโลมอะไรเนี่ยมันจะกัดเราหรือเปล่าเนี่ยผมอยากรู้จังเลยเนี่ยไม่น่าใช่ไหมมันจะงับเราไหมมันจะงับเราหรือเปล่าต้องลองดูฮะอ่าลองดูฮะการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นผมขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนแวบถ้าเราลงไปแล้วถ้ามันงับเราก็ก็ก็รู้เรื่องนะฮะสวัสดีฮะจ๊ะเอ๋สวัสดีฮะมันคงไม่ทำร้ายเราใช่ไหมสวัสดีจ้า สวัสดีฮะโอเคครับมันต้องการอะไรจากเราอ่ามันเข้าไปในฟาร์มของเราแล้วเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าไปข้างในเฮ้ยมันเข้าไปข้างในได้ไงเดี๋ยวมันมันมันไม่บักใช่ไหมเฮ้ย What the แมวเฮ้ย ได้ อ้าว what มันเข้ามาได้ไงเออนี่ไม่ใช่เรื่องปกติใช่ไหมอ่ะเออเออโอเคครับผมต้องขอโทษแทนปะโอ้โหเราเลือดมันเท่าไหร่ครับยี่สิบสาม ยี่สิบ โอเคครับผมจะทำยังไงกับมันดีเนี่ยฮะทำไงกับมันดีทำไงดีเราจะต้องช่วยเหลือไหมเนี่ยอ่าช่วยเหลือช่วยเหลือยังไงดีอ่ะเอ่อสวัสดีฮะเรามีน้ำอ่าเอาเอาเอาน้ำต้มไปกินก่อนไปนะเอาน้ำเออโอเคฮะแล้วแล้วตอนนี้ผมเลี้ยงปลาโลมาในบ้านแล้วแป๊บหนึ่งนะปลาโลมาปลาวาฬ ท่านผู้ชมผมจะทำยังไงกับไอ้เจ้าปลาโลมาตรงนี้ดีเนี่ยโลมาอีกอะปลาวาฬที่ทำไงดีอ่ะมันต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> ก็ต้องปล่อยให้มันไปตามกรรมหรือยังไงดีฮะอ๋อดูดิฮะมันจะขาดอากาศแน่ๆคือผมวางน้ำในฐานตัวเองไม่ได้เข้าใจ bye bye <laughs> เราขอโทษเราขอโทษ <laughs> เราขี้เกียจวางน้ำไม่ได้มากเลยอ่ะอ่า bye bye โอ้ได้ของฟรีด้วยอู้ได้เนื้อแล้วนี่อะไรเนี่ยเบอร์เบอร์มันคืออะไรอ่ะมันคือเหงือกปลาเหรอฮะมันมันทำอะไรได้บ้างมันทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะไอ้เจ้าเบลอเบลอนะฮะไม่รู้นะผมขออนุญาตอ่านตรงตัวนะฮะ B L U B อ่านว่าเบลอนะครับ B E R เบลอรวมกลายเป็นเบลอ <laughs> แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะน่าจะแปลว่าแบบเหงือกปลาโอ้อะไรเนี่ยฮะมี Nether quartz อู้ดีจังเลยฮะไอ้เจ้าปลาวาฬนะฮะเออได้ Nether quartz ด้วยโอเคครับเอาของออกมาแป๊บหนึ่งนะฮะมา craft ของกันต่อนะฮะเรามาทำน้ำมันวิเศษกันต่อเลยแล้วกันฮะเราก็จะวางน้ำเออแป๊บหนึ่งนะฮะปุ๊บแบบนี้โอเคแล้วก็วางน้ำแบบนี้แล้วก็โยน charcoal ช้างวุบเข้าไปแบบนี้โอเคนะฮะถ้าเกิดสมมติเราทุบตัวนี้ออกเราจะได้น้ำมัน infinity หรือเปล่านะฮะเออเอ้ยเราได้น้ำอ๋อตกใจฮะนึกว่าได้น้ำมัน infinity ไม่ได้นะฮะคือมันเหมือนมันอาจจะได้แต่ว่ามันเนี่ยตรงกลางตรงเนี้ยไม่มีน้ำนะฮะแหมถ้ามันทำน้ำมัน infinity ได้ก็ดีดิโอเคฮะทำไม้วิเศษแป๊บหนึ่งอ่าฮะโอเคฮะทำไม้วิเศษขาดอะไรฮะขาดไม้โอ้แม้กระทั่ง stick ยังต้องเป็น stick พิเศษให้ตายเถอะ what the แมวเนี่ยโอเคครับเราทำไม้ stick พิเศษแล้วนะอ่านะนะพอใจหรือยังโอเคครับ craft รั้วเออโอ้โหไม้ชนิดพิเศษขอดูหน่อยสิฮะมันมีความสวยงามไหมวับนะฮะมีความสวยงามไหมก็มีความสวยงามดีเนาะมันก็คล้ายๆกับไม้ spruce นะฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันทำยากมันแพงโอเคครับเราจะ craft เครื่องร่อนแร่เราได้หรือยังเนี่ยฮะฮะฮะฮัลโหลฮัลโหล craft ได้ยังฮะอ้าว craft ได้ยังฟึบโอเคครับได้ Treated Wood Machine Frame มาแล้วนะฮะชื่อไอเทมยาวมากไม่รู้จะยาวไปไหนมันคืออะไรไม่รู้ craft มาก่อนนะฮะแล้วก็เอามา craft โอเคครับขาดอีกนิดหน่อยขาด stone slab แล้วก็ตะข่ายอ่ะตะข่ายเรามีแล้วนี่ฮะตะข่ายเราอยู่นี่จะ craft ของกว่าจะได้แต่ละอันนี่มันลำบากเหลือเกินโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปิ้ง cobblestone แป๊บหนึ่งนะฮะสามก้อนฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะโอเคฮะเราได้หินมาเรียบร้อยนะฮะเรา craft แบบนี้ต่อเลยแฟบนะฮะนี่เราได้ stone slab เรียบร้อยอ่าฮะโอ้ยสุดครับเกะกะจังแล้วเราก็ craft ได้แล้ว เครื่องร่อนแร่ไม่อัตโนมัตินะฮะเป็นเครื่องร่อนแร่อัตโนมือแต่ว่าอนาคตเนี่ยฮะเราจะทำให้มันอัตโนมัติได้โอเคป่ะมันทำได้แน่นอนฮะใจเย็นๆโอเคเครื่องนี้ใช้ยังไงฮะเราจะต้องตั้งไว้ตรงนี้นะฮะอู้ผมอ่าแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขยับเครื่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนกเพนกวินเรามันเดินลงไปข้างล่างนะไม่เอาครับไม่ดีโอเคไอ้เครื่องนี้มันขุดออกยังไงเนี่ย pickaxe ขุดใช่ไหมฮะตึ๊ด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 โอเคเยี่ยมฮะวางแบบนี้อ่าฮะรับของรางวัลฮะ flint and steel ทาดา ซึ่งเขาบอกว่าไอ้เจ้าเครื่องร่อนแร่อันนี้เนี่ยฮะเราสามารถเอาสองเครื่องเนี่ยฮะมาซ้อนกันได้ เช่นอันนี้เนี่ยฮะเรามีเครื่องแรกใช่ไหมฮะเครื่องต่อไปเนี่ยฮะเราอาจจะตั้งไว้ข้างบนในลักษณะแบบนี้ก็ได้โอเคป่ะคือเครื่องอันเนี้ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วเครื่องต่อไปก็ซ้อนบริเวณข้างบนตรงนี้คือมันเหมือนแบบมันจะได้แบบร่อนทีเดียวบรึดไปเลยอะไรเงี้ยก็อนาคตอาจจะทำนะแต่คือเข้าใจไหมเครื่องร่อนแร่อันนึงเนี่ยฮะมันแพงขี้เกียจเข้าใจป่ะก็อาจจะทำอันเดียวไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเคคำถามต่อไปฮะเราจะร่อนแร่อะไรดีครับลอง search ดูดิเราอยากได้แร่อะไรเรามีแร่ diamond ป่ะขออนุญาตลองดูแป๊บหนึ่งนะฮะเราสามารถหา diamond ได้หรือเปล่าไหนดูซิเราหา diamond จากเครื่องร่อนแร่ได้ไหมอ๋อ ฮัลโหลเครื่องร่อนแร่ไม่ได้หรอโอเคเรามาดูดีกว่าฮะว่าเจ้าเครื่องอันนี้เนี่ยฮะมันร่อนแร่แล้วเราได้อะไรบ้างนะฮะอันดับแรกฮะถ้าเราเอาดินมาร่อนเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เหล็กได้ทองได้แร่ ember แร่เงินได้ถ่านอะไรก็ว่ากันไปโอเคฮะถ้า gravel มาร่อนก็ได้เหล็ก ถ้าเอาดินมาร่อนก็ได้เหล็ก gravel มาร่อนก็ได้เหล็กแล้วมีอะไรฮะอันนี้ red sand ไม่เกี่ยวอ๋อถ้าเอาทรายมาร่อนเราก็จะได้ก็ได้เหล็กเหมือนกันโอเคฮะก็ดีสรุปแล้วนะฮะเราต้องร่อนแร่อะไรคำตอบฮะร่อนมันได้หมดทุกอย่างนั่นแหละฮะไม่น่าถามนะโอเคซึ่งโอ้มีท็อตด้วยตึ๊บโอเคฮะซึ่งเราจะร่อนอะไรดีฮะเอามาอย่างละอันก่อนละกันโอเคป่ะฮะดูเบื้องต้นนะเบื้องต้นตอนนี้เราเอาทรายมาแบบนี้เอา gravel มาแบบนี้อ่ะอย่างละหนึ่งชุดก่อนละกันโอเคป่ะฮะวิธีการร่อนคือโอเคเก็บของในตัวให้หมดก่อนบรึดบรึดบรึดวิธีการร่อนเนี่ยฮะก็เอา gravel คลิกขวาแบบนี้จุ๊บอ่ะแล้วหลังจากนั้นฮะตักน้ำไม่ใช่ตักน้ำแล้วก็เทเข้าไปอ่าเห็นป่ะฮะมันก็จะค่อยๆร่อนซึ่งมันช้าไหมโคตรช้านี่ไงแล้วเราก็ได้ร่อนมาแล้วได้ร่อนมาแล้วได้แร่มาแล้วนะฮะนี่ไงซึ่งเราจะทำไงกับแร่นี้เอาไปอู้ ก็เอาไปเข้าเตาเห็นป่ะเราก็ได้แร่แล้วง่ายจังเลยโอเคก็ดีก็ดีฮะเดี๋ยวขอร่อนเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันอ่ะทรายอ่ะร่อนไปเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะมันร่อนทีละกี่อันเนี่ยมันเขาเรียกอะไรอ่ะมันร่อนทีละเท่าไหร่เนี่ยแป๊บหนึ่งนะห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ร่อนทีละสิบเหรอเออไม่ <laughs> จะจะนับเลขทำไมเนี่ยมีหกสิบสี่หายไปสิบมันก็เหลือห้าสิบสี่ดิจะนับเลขทำไมเนี่ยโอเคครับร่อนดินนะฮะแวบอ้าวโอเค ไม่ตอนแรกผมนึกว่าแบบต้องมานั่งร่อนทีละอันอะไรอย่างงี้ไงแล้วทำไมมันกลายเป็น gravel เนี่ยฮัลโหล <laughs> มันควรจะเป็นแบบเนี่ยถ้าสมมุติเราวางดินไปมันควรจะเป็นดินดิแต่นี่มันกลายเป็นอะไร gravel โอ้ก็ดีเหมือนกันครับประหยัดเวลาเราก็จะร่อนอีกสักประมาณอ่าฮะอ่าฮะตักน้ำแบบนี้ประหยัดเวลาดีนะแล้วตอนนี้ครับผมก็ร่อนแร่มาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะเราได้อะไรบ้างเนี่ยอ่าเก็บเก็บขอแป๊บนึงฮะตอนนี้เราได้อะไรบ้างเราได้ flint เราได้ถ่านได้ทองอ่าฮะเราควรจะเผาแร่เลยดีป่ะเนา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 ะเอาเอาอะไรก่อนดีเอาเอาเอาเหล็กก่อนแล้วกันนะฮะเอาเอาเอาเหล็กเย้เฮ้เฮ้อ่ะเอาถ่านใส่เข้าไปด้วยแป๊บนึงนะฮะขอดูก่อนว่าถ่านมีประโยชน์อะไรไหมดูซิอื มมีประโยชน์ไหมอาจจะมีประโยชน์เก็บไปก่อนแล้วกันขออนุญาตเอาขยะมาปิ้งก่อนแล้วกันนะฮะเช่นอะไรบ้างโอเคฮะไอ้เจ้านี่ก่อนเลยฮะไอ้เจ้ากรรไกรเนี่ยฮะขยะมากอ่ะเอาไปปิ้งซะอะปิ้งไม่ได้เหรอโอ้ โยนทิ้งก็ได้มีอะไรอีกฮะเครื่องมือต่างๆไหนดูสิฮะเรามีเครื่องมืออะไรที่มันเป็นขยะไหมนี่เลยครับขวานไม้อันนี้ก็เป็นขยะนะฮะเอาไปปิ้ง <laughs> ฮ่าฮ่าสุดยอดและนี่เหมือนกันฮะไอ้พวก stick เนี่ยเกะกะก็เอามาใช้ปิ้งให้เรียบร้อยอืมผมคิดว่านะเราควรทำเครื่องปิ้งเพิ่มไม่ถึงเตา furnace นะฮะเราควรทำเตา furnace เพิ่มปึ๊บปึ๊บแบบนี้เออค่อยดีหน่อยนะเราก็จะซ้อนแบบนี้นะเราก็ซ้อนแบบนี้อ่าฮะอันนี้มันปิ้งอะไรปิ้ง copper อยู่ใช่ไหมโอเคฮะปิ้งเหล็กแบบนี้ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปโอเคแล้วมีอะไรอีกฮะแร่ทองโอเคครับปิ้งนิดนึงทำเพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันฮะ โอเคนะฮะมันจะได้ครบบริเวณตรงนี้อ่าฮะตรงนี้จะปิ้งอะไรดีฮะเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอา เอาแร่ tin แล้วกันโอเคฮะปิ้งไปแล้วระหว่างนี้ผมขออนุญาตร่อนแร่ไปเพิ่มเติมก่อนแล้วกันโอเคป่ะฮะซึ่งมันก็น่าจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวนานฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ โอเคตอนนี้ฮะเราร่อนครบหมดเรียบร้อยนะฮะโอเคฮะอันนี้ก็ปิ้งทองไปอันนี้ copper อ่ะใส่เข้าไปเพิ่มเรามี iron ใส่เข้าไปอีกเย่แล้วก็มี tin อ่าฮะเห็นป่ะฮะเริ่มได้แร่แล้วนะฮะตอนนี้เรามี copper copper ใช้ทำอะไรได้บ้างดูสิมันทำอุปกรณ์อะไรที่เป็นประโยชน์บ้างเช่นแบบเออหมวกดำน้ำอะไรเงี้ยมันมีเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพราะทุกวันนี้เนี่ยฮะเวลาเราลงไปใต้น้ำเนี่ยคือมันหายใจลำบากเข้าใจป่ะมันเขาเรียกยังไงอ่ะคือมันมีออกซิเจนที่จำกัดอ่ะเข้าใจไหมแล้วกว่าเราจะลงไปถึงบริเวณด้านล่างเนี่ยฮะมันลำบากเนี่ยเห็นป่ะออกซิเจนของเราเนี่ยฮะลดโคตรเร็วเลยนะฮะ <laughs> ลดโคตรเร็วมันลดลงเร็วมากนะฮะเนี่ยแล้วคิดสภาพนะถ้าเกิดสมมติเราจะต้องการแบบไปเรือบริเวณตรงนั้นเห็นป่ะข้างหน้าตรงนั้นมันจะมีเรืออับปางอยู่นะฮะก็คือเรือที่จมอยู่นั่นแหละฮะถ้าเราอยากจะไปบริเวณตรงนั้นอย่างเงี้ยกว่าจะไปกว่าจะกลับให้ตายเถอะตายแมวกันพอดีใช่ป่ะฮะดังนั้นมันน่าจะมีอะไรที่ทำให้เราหายใจใต้น้ำได้มั้งผมต้องการกล่องเก็บของเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวขอทำกล่องเก็บของเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีแร่เพิ่มเติมอีกอะไรอย่างงี้ไงดังนั้นขอทำกล่องเก็บของหน่อยนะกล่องเก็บของเอ้ยไม่ใช่ฮะต้องมาตรงนี้กล่องเก็บของ เย่อ่ะฝากไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะฮะชั่วคราวฝากไว้ก่อนก็แร่อะไรที่ปิ้งเสร็จแล้วก็อ่ะใส่ใส่ไปอ่ะไอ้นี่ก็คือแร่ flint ผมจะคิดว่ามันมันมันก็อาจจะเป็นแร่หรอมั้งโอเคมีแร่อะไรอีกฮะแร่ แร่เหล็กใช่ไหมฮะอ่ะเหล็กอันนี้เราก็ปิ้งปิ้งไปเลยแล้วกันมันใช้ประโยชน์อะไรได้ไหมไหนดูซิเอ่อปิ้งปิ้งไปเลยแล้วกันนะฮะเหล็กเนี่ยอ่าฮะมาดูอีกหนึ่ง quest ฮะ quest นี้ฮะก็คือ License to Kiln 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 เออมันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันก็คือเราจะต้องทำเตา copper furnace ฮะซึ่งเตา copper furnace เนี่ยฮะมันจะเร็วกว่าเตาธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีนะฮะเร็วกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดสมมติเราทำเตาเหล็กก็อู้ เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจมากฮะถ้าเราทำเตา copper เห็นป่ะฮะมันจะเร็วกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำเตาเหล็กก็คืออะไรนะเร็วกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะถ้าทำเตา silver สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเตาทอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เตา prismarine สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยตายเถอะน่าสนใจฮะน่าสนใจดังนั้นเราเอาเตาที่ว่ามันว่างๆอ่าเตานี้แล้วกันนะฮะเตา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 คือเราจะต้องอัปเกรดเตาอะโอเคฮะเอาเตาออกมาแบบนี้นะฮะเรามี copper แล้วนะฮะ copper ก็คือทองแดงนั่นแหละฮะเอามาอัปเกรดแบบนี้โอเคได้เตา copper แล้วทาดาเอ้ามันไม่ได้รับอ๋อ ช้าเนาะ <laughs> โอเคครับเราได้เตา copper เรียบร้อยครับรับของรางวัลเย้แต่เรายังไม่พอเพียงเท่านี้ฮะเห็นป่ะฮะมันสามารถอัปเกรดเป็นเตาเหล็กได้อีกดังนั้นจัดไปนะฮะก็แบบนี้วนฟืดอ่าได้เป็นเตาเหล็กแล้วมันก็จะปิ้ง item ได้ค่อนข้างเร็วกว่าเดิมนะฮะยังไม่จบเพียงเท่านี้ฮะหากคุณโทรมาภายในสามสิบนาทีนี้เราแถมให้คุณฟรีอีกหนึ่งเตาทันทีเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 แถมฮะเราเอามาอัปเกรดเป็น silver อีกรอบหนึ่งแล้วกันฮะ silver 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 เรามีไหมเนี่ยเออ silver เรามี silver ป่ะ silver ก็คืออืม silver โอเคครับมีครับเยี่ยม <laughs> ดังนั้นฮะอัปเกรดเป็น silver แบบนี้โอเค เย่อัปเกรดอะไรฮะ silver เสร็จแล้วทองใช่ไหมฮะนี่ครับเรามีทองแปดอันพอดีเลยอ่ะโอ้ อ่ะอัปเกรดก็ได้เนาะเพื่อชีวิตที่ดีในอนาคตนะฮะโอเคครับจัดไปฮะก็แบบนี้นะฮะโอ้โหสุดยอดครับมันคือเต่าทองนะฮะเตาเตานะฮะไม่ใช่เต่าทองและต่อไปฮะก็คือ prismarine โอเค prismarine อืมผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะหา prismarine ได้จากไหน P R I S marine ขอขอดูแป๊บหนึงนะฮะมันอัปเกรดยังไงมันอัปเกรดด้วยการแบบนี้อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่เข้าใจว่ะคือเหมือนเราสามารถเอา prismarine block เนี่ยฮะมาเขาเรียกไงมาเข้าเวิร์กช็อปอันนี้ใส่ beaker เข้าไปนิดนึงแล้วก็จะได้เป็น prismarine shard อ่าฮะเราจะมีวิธีการปั๊ม prismarine ยังเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะเรามี prismarine ปะเรามี prismarine ปะเรามี prismarine สุดยอดเรามี prismarine จัดไปฮะอัปเกรดเลยฮะเอาให้สุดครับมาถึงจังหวะนี้แล้วเอาให้สุดไปให้สุดอย่าหยุดยั้งไร้สาระเนาะโอเคครับอัปเกรดแบบนี้อ่าเตา prismarine ทาดา ไหนดูสิฮะมันอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่าขอลองดูแป๊บหนึ่งเราสามารถเออแป๊บหนึ่งนะ more furnace ไหนดูสิฮะอะไรมันเร็วกว่ากันยังไงเนี่ยเออ แป๊บหนึ่งนะฮะคือถ้าเป็นเตา diamond อ๋อเราทำเตา diamond ไม่ได้เรายังไม่มีเพชรโอ้ให้ตายเหอะโอเคครับ prismarine น่าสนใจมากครับลองวางดูนะฮะหนึ่งสองสามทาดาเฮ้าอะไรเนี่ยอ๋อเข้าใจแล้วฮะเราสามารถปิ้ง item สองชนิดพร้อมกันได้โอเคป่ะฮะก็คือใส่วัตถุดิบเข้าไปข้างบนตรงนี้แล้วมันก็จะมาผลผลิตตรงนี้อ่ะชนิดที่สองก็มาตรงนี้แล้วเราก็ใส่เชื้อเพลิงแค่อันเดียวเฮ้ยประหยัดไปได้ตั้งเยอะแน่นะฮะน่าสนใจครับดังนั้นฮะนี่นี่นี่เอาของออกมาให้หมดแบบนี้ลองดูนะสมมติเราปิ้ง iron แล้วก็ตะกั่วแบบนี้เย้ยได้ไหมเนี่ยมัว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 แป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บเออได้ไหมเฮ้ยสุดยอดแหลมเป็ดอาเย่โอเคฮะขอลองดูสิฮะมันนี่ไงฮะผลผลิตสองอันออกมาพร้อมกัน ก็ถือว่าเป็นของดีนะฮะอ่าเราทุบ furnace พวกนี้ออกไปเลยได้ไหมฮะ เพราะอะไรฮะ เกะกะนะฮะ <laughs> ทุบไปเถอะ แล้วเราจะทำทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะใช่ป่ะฮะ แค่เนี้ยฮะเหลือๆแล้ว เออผมขอฝากเตา furnace ไว้ในนี้ก่อนละกัน โอเคป่ะฮะ อนาคตถ้าเรามีแร่เยอะแล้วเดี๋ยวค่อยทำเตา prismarine เพิ่มอีกทีแล้วกันเนาะ และเห็นป่ะฮะ speed ในการเผา item เนี่ยมันค่อนข้างเร็วกว่าเดิม เพิ่มเติมก็คือนั่นแหละสอง item พร้อมกัน คือแบบดีต่อใจมากๆอ่ะ นี่แล้วเราสามารถเอามาหารสองแบบนี้ก็ได้นะเห็นป่ะฮะอ่ะเนี่ยแบ่งแบ่งกันไปแบ่งกันไปแบ่งกันไปอ่ะแบ่ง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  <laughs> โอ้คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีสี่แปดสองหกนะฮะเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันสามารถปิ้ง item แบบนี้ใช่ไหมฮะ นี่ฮะใส่เชื้อเพลิงแบบนี้ใช่ไหมอ่าแล้วเราก็ใส่นี่ไอ้นี่เข้าไปแบบนี้อ่าแล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็อ่ะนี่ฮะแบบนี้แล้วก็แบบนี้โอ้เย่ชีวิตดีจัดนี่ฮะทำแบบนี้ <laughs> นี่ฮะใส่เข้าไปแบบนี้ใส่เข้าไปแบบนี้อ่าคือไม้ plank เรามีเยอะนะฮะก็เอาไปผันผานเผาทิ้งบ้างก็ได้ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาร่อนแร่เพิ่มเติมในเบื้องหลังอีกทีนึงแล้วกันนะฮะคือขี้เกียจนะฮะมันร่อนค่อนข้างยาวนานมากก็อนาคตมันอาจจะมีเครื่องร่อนแร่อัตโนมัติอะนะมันมีป่ะเราสามารถทำอะไรอัตโนมัติได้บ้างไหมเนี่ยขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะฮะเราร่อนเหยื่ออะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ dispenser โอ้โห โอ้โห โอเคฮะมันคือเรื่องของอนาคตเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเดี๋ยวดูซิฮะมี quest อะไรเพิ่มเติมที่เราจะทำอีกหรือเปล่าหรือเราจะเอาไปไว้ในคลิปหน้าดีเนาะผมรู้แล้วฮะว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรฮะนี่เลยครับ quest นี้น่าสนใจไหมเบื่อไหมกับการที่น้ำมันจะต้องหมดไปจากถังแล้วเราจะต้องมานั่งกรองน้ำทุกๆครั้งซึ่ง item นี้จะช่วยคุณได้ซึ่งมันจะทำอัตโนมัติทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> คุณโทรหาเราตอนนี้ที่ศูนย์สองหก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  แหมพากย์ซะเป็นทีวี Direct เลยใช่ไหมเวลาทีวี Direct พากย์คือเขาจะต้องทำเสียงแบบนี้คุณกำลังประสบปัญหาใช่หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามในคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกลับไปคลิปเพียงวันนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในไฟคลิปหน้าครับบ๊ายบาย หากท่านผู้ชมชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยและถ้าเกิดคลิปใหม่ออกแล้วก็ตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย